สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เมลก็อยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนที่วัดถนนโค้งนะคะ ปกติเมลก็จะมาไหว้แม่ที่นี่บ่อยๆ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมลให้การ เคารพบูชาและนับถือเรื่องค้าขายโชคลาภ แล้วก็ขออะไรแม่ก็จะให้นะคะ ก็วันนี้ก็พอดีช่วงสายๆว่างก็เลย เอาพวงมาลัยมาถวายแม่ ทุกๆเป็นประจำทุกๆสัปดาห์อยู่แล้ว ก็ ที่นี่ ไม่รู้สิตะกี้เข้ามารู้สึกได้กลิ่นหอม <laughs> ไม่ได้คิดไปเองนะ แต่ว่าเมลเมลมีสัมผัสที่หกที่สามารถที่จะสัมผัส ในเรื่องนิมิตหรือว่าลางสังหรณ์ได้ ก็เดี๋ยว ขอ นิดนึง ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ได้ไหม โอเค ก็จะจุดธูปไหว้แม่นะคะ ปกติก็จะเอาธูปเอาเอาพวงมาลัยมาไว้ให้คนผ่านไปผ่านมาได้ มาไหว้แม่เนาะ ก็ เดี๋ยว พาไป ตรงนี้จะเป็น ที่นี่จะมีห้องเก็บชุดไทยของแม่นะคะ มีอันนี้น่าจะเป็นคนที่ถูกได้โชคได้ลาภค้าขายเหมือนเหมือนแม่มาได้ ถูกหวยบ่อย ก็เอาชุดไทยมาให้ เมลฝันเห็นเป็น แม่ตะเคียนเนี่ยใส่เป็นผู้หญิงชุดไทยสีทองที่เมลเห็นก็คือที่บ้านมันก็จะมีเนาะ ก็วันนี้ขอเอาพวงมาลัยมาถวายบนตักแม่ เหมือนที่ทำตลอดตลอดเนาะ บางทีความรู้สึกคือเหมือนแม่ยิ้มให้เราตลอด เวลาเรามีความทุกข์หรือว่ามีอะไรมาหาแม่เรารู้สึกว่า แฮปปี้ขึ้น เหมือนแม่คอยช่วยเราอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น ตอตะเคียนอายุร้อยกว่าปีนะ ให้ดู ก็คือมีคนมาเรื่อยๆ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บชุดไทยที่มีคนมานำมาแก้บน อันนี้เป็น ต้นตะเคียนนะคะ ที่ อายุกว่าร้อยปี มันก็จะมาเรื่อยๆ มาไหว้แม่ ก็ ยังไง ถ้า จริงๆวัดนี้มีมานานแล้ว แต่ว่ายังเขาเรียกว่า ค่อยๆสร้างหลวงพ่อสมจิตท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ ตั้งแต่ยัง เอ่อ เท่า เท่าที่จำความได้คือยังไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้มี มีมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก คือเมลร่วม เอ่อ อธิษฐานจิตกับพี่เอกอะนะคะว่า จะ ช่วยกัน หาเงินสร้างวัดเท่าที่เราจะมีแรงเพื่อแม่ตะเคียน เพราะว่า มีหลายครั้งที่รู้สึกว่าเรา ไม่สบายใจหรือว่าทุกข์ใจแล้ว เมลมากราบแม่แม่ก็จะให้ ให้ความสบายใจกลับไป อย่างเช่นวันนี้ก็คือ ว่างก็มา เพราะว่าอาทิตย์หน้ามันก็จะไม่ค่อยว่างแล้ว ก็พยายามจะมาทุกอาทิตย์ <laughs> ค่ะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว ถ้ามีใครว่างและอยากมาก็ลองติดต่อเมลก็ได้ เดี๋ยวเมลแนะนำทางมาให้เนาะ ยังไงวันนี้เมลขอตัวกลับ กราบแม่ตะเคียนลากลับแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ